ถ้าเราตรวจพบไวรัส HPV สายพันธุ์ที่มีปัจจัยเสี่ยงนะคะ หลักๆก็คือสายพันธุ์ที่ สิบหก นะคะ แล้วก็สายพันธุ์ที่ สิบแปด อันนี้เราจะเป็นจะต้องเข้ามาพบสูตินรีแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งนรีเวชนะคะ เพื่อที่จะนำคนไข้ไปตรวจเพิ่มเติมก็คือทำการทำ Colposcopy นะคะ ก็คือการส่องกล้องดูลักษณะของปากมดลูกว่าปากมดลูกของคนไข้มีรอยโรคนะคะ ที่มีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นมะเร็งปากมดลูกในอนาคตหรือไม่ค่ะ ส่วนการตรวจพบเซลล์ปากมดลูกที่ผิดปกติ เราก็มีการแยกระดับชั้นระดับขั้นนะคะ ว่าผิดปกติในระดับแบบไหนนะคะ ถ้าผิดปกติในระดับสูง เช่นตรวจพบเป็นไฮซิล อันนี้เราอาจจะต้องมีความจำเป็นที่จะนำคนไข้ไปส่องกล้องดูปากมดลูกพร้อมกับตัดชิ้นเนื้อนะคะ ที่ปากมดลูกของคนไข้นำไปตรวจเพิ่มเติมต่อไปค่ะ